ลูกเขยมังกรบทที่ สี่ร้อยสิบสาม ประธานเซี่ย ประจบสอพลอขอขึ้นรถไปพร้อมกับเซี่ยเมิ่งเหยา ขณะที่หลินหลันกำลังจะถามเซี่ยเมิ่งเหยาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เธอเพิ่งสังเกตเห็นตรงที่นั่งข้างคนขับมีคนใส่ชุดกระโปรง โอ แอล สีดำนั่งอยู่ หน้าตาสวยงามเป็นผู้หญิงที่ดูมีความสามารถ ผู้หญิงที่สวยมีสง่าคนนี้คือเลขาของเซี่ยเมิ่งเหยา ฟางหยา ป้าหลินสวัสดีค่ะ ฟางหยาคลายยิ้มแล้วหันมาทักทายหลินหลัน ถึงแม้ความสัมพันธ์ของหลินหลันกับเซี่ยเมิ่งเหยาจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ไม่ว่ายังไงหลินหลันก็เป็นแม่ของเซี่ยเมิ่งเหยา เธอในฐานะเลขาของเซี่ยเมิ่งเหยา ต้องรักษามารยาทเอาไว้ สวัสดี สวัสดีจ๊ะแม่หนู หลินหลันตอบอย่างติดอ่างเธอไม่ทันตั้งตัวว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ป้าหลินฉันคือเลขาของประธานเซี่ยฟางหยาค่ะคุณป้าเรียกฉันว่าเสี่ยวหยาก็ได้ค่ะ เสี่ยว เสี่ยวหยา หลินหลันยิ้มแล้วพยักหน้าจากนั้นอดไม่ได้ที่จะหันไปมองเซี่ยเมิ่งเหยา เธออยากรู้ว่าทำไมเซี่ยเมิ่งเหยาถึงเปลี่ยนไป กลายเป็นประธานหญิงได้เธอมาหางานทำที่จงไห่ไม่ใช่หรอ ทำไมแค่ชั่วพริบตาก็กลายเป็นประธานได้ เซี่ยเมิ่งเหยาไม่ได้สนใจสายตาสงสัยของหลินหลัน เวลานี้เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรในใจ เมิ่งเหยา เมื่อเห็นเซี่ยเมิ่งเหยาไม่ยอมพูดจา หลินหลันอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้น แต่หลังจากที่เธออ้าปากพูดกลับเผชิญหน้ากับสายตาเย็นชาของเซี่ยเมิ่งเหยา หลังจากเผชิญกับสายตาเย็นชาของเซี่ยเมิ่งเหยาแล้วนั้น หลินหลันเงียบปากทันทีไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเซี่ยเมิ่งเหยาในตอนนี้กับเซี่ยเมิ่งเหยาในอดีตถึงเปลี่ยนเป็นคนละคน เซี่ยเมิ่งเหยาในอดีตมีนิสัยอ่อนโยนเธอสามารถทำอะไรกับเซี่ยเมิ่งเหยาก็ได้ แต่เซี่ยเมิ่งเหยาในตอนนี้บนตัวของเธอมีแรงกดดันบางอย่าง แรงกดดันนี้ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว ประธานเซี่ยคะตอนนี้พวกเราจะกลับไปที่บริษัทหรือว่า ฟางหยาเอ่ยถามเธอทำงานกับเซี่ยเมิ่งเหยามาระยะหนึ่งแล้ว พอจะรู้ว่าเซี่ยเมิ่งเหยามีนิสัยใจคออย่างไร เธอสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนเซี่ยเมิ่งเหยาในวันนี้หลังจากออกมาจากโฮงเยคลับอารมณ์ของเธอไม่แน่นอนความไม่แน่นอนนี้เธอไม่เคยเห็นในตัวเซี่ยเมิ่งเหยามาก่อน กลับบริษัทกันเถอะ หลังจากดึงสติกลับมาเซี่ยเมิ่งเหยาขานตอบเสียงเรียบ รถยูเทิร์นทันทีขับมุ่งหน้าไปทางบริษัทเภสัชกรรมคางเหมย หลังจากนั้นไม่กี่นาทีฟางหยาอดไม่ได้ที่จะถาม ลุงจาง ทำไมวันนี้ถึงมาทางนี้คะทำไมไม่ไปทางสะพานปินเจียง ชายวัยกลางคนที่ถูกเรียกว่าลุงจาง หน้าตาดูเป็นคนซื่อสัตย์เขาตอบกลับเสียงเรียบ สะพานปินเจียงเพิ่งเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้น ตอนนี้ถนนถูกปิดครับ รถชน รถชนอะไรคะ ฟางหย่าเอ่ยถาม ไม่แน่ใจครับเหมือนนะว่าจะมีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเดินอยู่บนสะพาน จู่ๆรถคนหนึ่งก็เสียการควบคุมผู้หญิงคนนั้นเพื่อที่จะช่วยผู้ชาย ทำให้เธอถูกรถชนจนตัวปลิว ลุงจางตอบ ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรไหมคะ ฟางหย่าอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความเป็นห่วง ผู้หญิงเป็นพวกไวต่อความรู้สึก เมื่อได้ยินเรื่องแบบนี้อดไม่ได้ที่จะหวั่นไหว ผู้หญิงคนนั้น คาดว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ารถที่ขับชนพังเละเทะความรุนแรงระดับนี้คนที่ถูกชนคงมีโอกาสรอดน้อย ลุงจางวิเคราะห์ตามความเป็นจริง เขาเป็นคนขับรถตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เคยเห็นอุบัติเหตุรถชนไม่ถึงร้อยครั้งแต่ก็สักแปดสิบครั้งเขาต้องรู้อยู่แล้วอุบัติเหตุที่รถชนจนพังยับมันน่าเศร้าแค่ไหน เธอหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะปลอดภัยนะคะ ฟางอย่าถอนหายใจอย่างงอดไม่ได้จากที่ลุงจางเล่าให้ฟังเดาได้ไม่ยากมีความเป็นไปได้ที่ชายหญิงคู่นั้นจะเป็นแฟนกัน ในช่วงคับขันผู้หญิงเพื่อที่จะช่วยผู้ชายถึงกับยอมทิ้งชีวิตตนเอง ต้องใช้ความกล้าหาญเท่าไหร่กันฟางอย่าไม่รู้เลยแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นตนเองเผชิญหน้ากับเรื่องนี้เธอไม่มีวันตัดสินใจแบบนี้แน่ๆ ไปสะพานปินเจียง เวลานี้จู่ๆก็มีเสียงเย็นเยือกดังขึ้นในรถ ฟางอย่าหันหน้ากลับไปด้วยความแปลกใจ เธอมองไปที่เซี่ยเมิ่งเหยาถามด้วยความไม่เข้าใจ ประธานเซี่ย ไปสะพานปินเจียงทำไมคะ ไม่ต้องถามบอกให้ไปก็ไปสิ เซี่ยเมิ่งเหยาอดกลั้นความกังวลในใจ เธอพูดเสียงเข้ม ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหลังจากฟังที่ลุงจางพูดจบเธอมีความรู้สึกบางอย่างคู่รักที่ลุงจางพูดถึงคือเฉินเฟิงกับหลินหวั่นชิว เฉินเฟิงกับหลินหวั่นชิวออกไปพร้อมกัน อีกทั้งโฮงเยคลับอยู่ไม่ห่างจากสะพานปินเจียง ออกจากโฮงเยคลับเลี้ยวขวาไม่ถึงห้านาทีก็เดินไปถึงสะพานแล้ว อีกทั้งถ้าเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้นจริงๆเซี่ยเมิ่งเหยาไม่สงสัยแม้แต่น้อย เพื่อช่วยชีวิตเฉินเฟิงแล้วหลินหวั่นชิวสละชีวิตตนเอง สายตาที่หลินหวั่นชิวมองเฉินเฟิง เป็นสายตาเดียวกับที่เธอเคยมองเฉินเฟิง เหมือนเดิมกันเป๊ะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่วันนี้เธอควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ ข้างกายเฉินเฟิงมีเธอคนที่สองปรากฏตัวออกมา ความรักที่ผู้หญิงคนนี้มีให้เฉินเฟิง ไม่น้อยไปกว่าความรักที่เธอมีให้เฉินเฟิง ลุงจางไปที่สะพานปินเจียงค่ะ ถึงแม้ไม่เข้าใจว่าทำไมเซี่ยเมิ่งเหยาถึงตัดสินใจแบบนี้ แต่คนที่เป็นลูกน้องเวลานี้ฟังอย่าทำได้เพียงทำตามคำสั่ง ในรถเหมือนจะมีแค่หลินหลันเท่านั้นที่เข้าใจว่าทำไมเซี่ยเมิ่งเหยาถึงตัดสินใจแบบนี้ในเวลานี้ แต่หลังจากเข้าใจทุกอย่างแล้วหลินหลันอดไม่ได้ที่จะมีความคิดไร้สาระขึ้นมา คงไม่บังเอิญขนาดนี้หรอกมั้ง ไอ้คนไร้ประโยชน์กับนางจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เพิ่งออกไปก็เจอรถชน หลังจากนั้นหานาทีรถมาเซราติสีเงินปรากฏตัวที่สะพานปินเจียง หลังจากเปิดประตูรถเซี่ยเมิ่งเหยาสูดลมหายใจเข้าเดินไปยังพื้นที่ที่แนวกั้นของตำรวจ ตอนที่เห็นด้านในแนวกั้นตำรวจไม่มีร่างของเฉินเฟิงเซี่ยเมิ่งเหยาโล่งอก แต่เมื่อเห็นรถแลนด์โรเวอร์ที่พังยับ รูม่านตาของเซี่ยเมิ่งเหยาหดเล็ก แลนด์โรเวอร์คันนี้ไม่ได้ถูกชนจนยับ แต่เหมือนถูกคนต่อยจนพังมากกว่า ความไม่สบายใจภายในใจของเซี่ยเมิ่งเหยาแผ่ซ่าน สามารถต่อยจนรถแลนด์โรเวอร์พังยับได้ ท่ามกลางคนที่เธอรู้จักมีเพียงแค่เฉินเฟิงคนเดียวเท่านั้นที่ทำเดิม ถ้าอย่างนั้นชายหญิงคู่หนึ่งที่ลุงจางพูดถึง ก็คือเฉินเฟิงกับหลินหวั่นชิว ตึกตึกตึก เซี่ยเมิ่งเหยาก้าวถอยหลังอย่างควบคุมไม่ได้ สีหน้าของเธอซีดขาว ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมสถานที่เกิดเหตุถึงพังยับ มีคนหวังร้ายกับเฉินเฟิงหรือเปล่า อีกทั้ง หลินหวั่นชิวยังมีชีวิตอยู่ไหม ชั่วพริบตาความคิดมากมายพลุ่งพล่านเข้ามาในหัวของเซี่ยเมิ่งเหยา ใบหน้าสวยของเซี่ยเมิ่งเหยาถอดสีทันที ประธานเซี่ยคุณเป็นอะไรไปคะ ฟางหย่าถามด้วยความเป็นอาการของเซี่ยเมิ่งเหยาในตอนนี้ ผิดปกติมากหรือว่า เธอรู้จักกับชายหญิงที่ถูกรถชน เซี่ยเมิ่งเหยาไม่ได้ตอบคำถามของฟางหย่า เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋าด้วยความกระวนกระวาย กดโทรหาเฉินเฟิงด้วยมือที่สั่นเทา อีกด้านหนึ่งเฉินเฟิงกลับไปที่โรงแรมแล้ว เพิ่งเดินเข้าไปในห้องเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เมื่อเห็นเบอร์ที่โทรเข้ามาเฉินเฟิงเงียบอยู่นานจากนั้นรับสาย หลังจากรับสายสิ่งแรกที่ได้ยินก็คือเสียงที่สั่นเทาของเซี่ยเมิ่งเหยาจากปลายสาย เฉินเฟิง คุณ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ตอนแรกในใจยังรู้สึกขุ่นเคืองเล็กน้อย รู้สึกน้อยใจเล็กน้อย แต่ความขุ่นเคืองและน้อยใจทั้งหมด หลังจากที่ได้ยินเสียงพูดด้วยความเป็นห่วงของเซี่ยเมิ่งเหยา ทุกอย่างก็หายไปทันที นี่คือเฉินเฟิงในตอนนี้ความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สี่ร้อยสิบสี่ ความคิดตื้นๆของหลินหลัน